สวัสดีครับ พบพ้อกับชาญชวนชิมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาฝากพี่น้อง ลาบเป็ด บ่เกี่ยวกับฟุตบอลเด้อพี่น้อง ใส่เสื้อแมนยูกินลาบเป็ด บ่เกี่ยวกับฟุตบอลเด้อ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเป็ดหนังกรอบพี่น้อง อู้ย น้ำซุปกระดูกเป็ด เปื่อยๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวน้อยแน่นในคือเก่าครับ มา มาพี่น้องมา มากินข้าว อู้ย หิวข้าวแล้วพี่น้อง คุยลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย เริ่มมะเขือเปราะกับลาบเป็ดหนังกรอบพี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บเสยพี่น้อง จวด แซ่บนำเนื้อเป็ด มันก็คนละฟีลกับเนื้อไก่เนาะพี่น้องเนาะ มันสิมันกว่าจักหน่อย มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง แซ่บๆ นำกันนะครับ บ่ถึงใจเนาะพี่น้อง ขอซดซะเถอะ คำใหญ่ๆ ครับ โล่งคอ มะระ มะระขี้นกครับ มื้อนี้ยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง ไม่อยากใส่แล้ว มา ขมอำลำอยู่พี่น้อง น้ำซุปจวดขนาดพี่น้อง นัวๆ ใส่เปรี้ยวหน่อยหนึ่งครับ ใส่บักขาม บักขามเปียกหน่อยหนึ่ง มา คำใหญ่ๆ พี่น้อง น้ำซุปปีกเป็ดตุ๋นครับ ตุ๋นคราวเดียวเปื่อยพี่น้อง กินง่ายเลยบาด จวด โดดเข้าไป ผักกาดนี่มีหินอยู่พี่น้อง มีความหินอยู่ เนื้อเป็ดมันๆ พี่น้อง คั่วใส่ในกระทะที่เฮาทอดหนังเป็ดอะพี่น้อง เฮ็ดให้หอมขึ้น มาปรุงพริกปรุงข้าวคั่วเข้าไปอีก โอ้ ใส่ต้นหอมเข้าไปอีก แซ่บเสยพี่น้อง ส่วนกระดูกมันเฮาเอามาต้มพี่น้อง ร้อนดี เปื่อยๆ เลย เกลี้ยงตับ คำใหญ่ๆ ครับ ลาบเป็ดหนังกรอบ ก้านใหญ่ๆ ผักกาด โอ้ย อิ่มหมอกกอกพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ เนาะ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามา เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กับ chanchaonchim ครับ คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินก็ติดตามกันไว้ครับ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับ แซ่บเสย